ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่ 26 พฤษภาคมเอ้ยไพ่หายไปไหนทุกคนบอกไพ่หายไปไหน เดี๋ยวพี่กำลังจะเปิดนะคะ วันนี้ใช้สำหรับนี้ ตึ๊บ <laughs> ตั้งกล้องเนาะ มันก็ตั้งแบบงูปลาปลา ทุกคนช่วยแฮปปี้อย่างหนึ่งคือเข้ามาดูที่หน้าช่องแฮปปี้หน่อย เหมือนจะโดนปิดกั้น <laughs> แฮปปี้แบบลงอะไรแล้วมันไม่เห็นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดช่วยกันมันก็อาจจะกลับมาแบบเปิดให้เห็นแฮปปี้ก็ไม่รู้เป็นอะไร มีการปิดไปเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> แฮปปี้ไม่รู้ทำผิดอะไรเหมือนกัน ก็พยายามดูเขาไม่มีรูปอะไรเนาะ มาเริ่ม โอ้โห The Emperor The <laughs> Wheel of Fortune เฮ้มีไม่บอกด้วยนะ ตรงกับ The Emperor จะแฮปปี้กำลังคิดว่า The Emperor คือใครยังไง คิดดูเลย ขึ้นมาแบบเป็นไพ่แผ่นไพ่ที่เขาคั่นไว้อะแบบไม่ให้บอกอะ ไหนดูสิอะไรอ๋อ คิดถึงคนคนหนึ่งแหละ โอเคค่ะ คือไพ่วันนี้นะ มันเกี่ยวกับความรักเนาะ กับความรักเลย เราขอตั้งอย่างนี้เลย The Emperor ขึ้นมาเลยค่ะ The Wheel of Fortune มันไม่ธรรมดาตรงที่มันมีภาพแปดถ้วยคือมันมีการหันหลังการจากไปแล้วอะ คือมีคนที่มีอีโก้สลับกันได้นะพลังงานเขากับคุณอีโก้สูงจ๋า เป็นผู้นำค่ะ เป็นแบบเก่งอะยังไงก็ถือว่าเก่ง มีบารมีแบบอารมณ์เป็นคนเก่งอะ ควบคุมได้หมด ควบคุมไปยันความสัมพันธ์ ควบคุมไปทุกสถานการณ์ อาจจะเป็นคุณก็ได้ตอนนี้ที่แบบ เริ่มมีอีโก้หนักแน่นและเดินจากอะไรมานะ สลับกันได้ แต่พลังงานวันนี้คาดว่าเป็นคนที่มีอีโก้เขากำลังคิดถึงคนที่เคยเดินจกกากน่าจะเป็นคุณ คนที่พอแฮปปี้ถามว่าอีโก้มันประมาณไหนมันเป็น ราชินีเหรียญน่าจะเป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูลักษณะไม่รู้นะรูปร่างยังไงหน้าตายังไงแต่ดูดีและดูแบบดูมีเงินยังไงก็เป็นคนที่ดูดีอะแต่งชุดอะไร ราคาไม่ต้องแพงเลยสมมติคุณซื้อเสื้อผ้าตลาดนัดใส่ปั๊บคนต้องบอกว่าคุณดูดี ซื้อมาจากที่ไหนหรอซื้อจากอะไรอะซื้อมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พอคุณตอบแล้วทุกคนก็ว้าวใช้ของก็ไม่ได้แพงไม่ได้แบบไปติดแบรนด์เนมแต่ใส่และดูแพง เอาคนที่ดูดีดูแพงดูแบบ มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองหรือว่า อยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นผู้หญิงผู้ชายที่อยู่ได้ด้วยตัวเองแต่มันขึ้นควีนเนาะคนที่คิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณประมาณนี้ The Emperor อีโก้พ่อยอดอีโก้แม่ยอดอีโก้เลย แล้วเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีความ มุ่งมั่นมานะพยายาม ตอนนี้เขาคิดถึงว่าคุณดูแบบมุ่งมั่นมานะพยายามที่จะรวย คือในชีวิตคุณคิดแต่ว่าจะรวยจะรวยจะรวยแบบการงานมั่นคงอย่างเดียว แบบเพื่อความมั่นคงเพื่ออะไรอย่างเดียวแบบ ในชีวิตนะเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเหมือนแบบคนที่ยังอยู่ในความฝันด้วย แต่ก็อยากจะพุ่งออกมาจากก้อนเมฆเนี่ย แบบชูความมั่นคงให้โลกนี้ดูเลยว่าฉันทำได้อะไรเงี้ย คุณอาจจะมีการที่ยึดติดยึดคิดเหมือนกันว่าจะพิสูจน์ตัวตนหรือ ต้องการสร้างความมั่นคงจริงๆ เห็นปราสาทอยู่ข้างหลังไหม คุณจะต้องแบบ มีความต้องการสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ตอนนี้อาจจะยังไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ อาจจะยังไม่โอ้ไม่ได้รวยไม่ได้อะไร แต่ความรู้สึกคุณยังไงฉันก็ต้องเนี่ยสวยและรวยมาก หล่อและรวยมาก มีความมั่นคงมีปราสาทฉันสร้างด้วยความมั่นคงของตัวเอง ฉันจะไม่ง้อใคร ฉันจะไม่หวังพึ่งชีวิตคู่ สมมติคุณเป็นผู้หญิงนะ ที่มาฟังก็คือ ฉันจะไม่ได้หวังเธอแน่นอน น่าจะเป็นคนที่เดินจากมาแล้ว หรือว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆที่คุณรออยู่ ฉันจะไม่มีวัน ล้มลุกคลุกคลานที่ต้องไปพึ่ง สมมติคุณเป็นผู้หญิงคุณ พอมีครอบครัวปั๊บ สามีหาเลี้ยงมันไม่ผิดนะ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่เขาหมดรักเลิกรักตัวเราเนี่ยแหละ จะหาเลี้ยงตัวเองยังไง เขาก็ทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยเนาะ คือคุณมีความคิด mindset แบบนี้แน่นอนแบบความมั่นคงเป็นของตัวเอง ฉันจะรวย ฉันจะสวยหล่อดีมาก มีความมั่นคงเป็นของตัวเองจะไม่ให้ใครมาเลี้ยงฝ่ายเดียว แต่ถามว่าคุณจะยอมให้เขาเลี้ยงไหม <laughs> แฮปปี้แบบคุณไปตอบกันเองนะเพื่อนๆ คือต้องตอบกันเองว่าจะให้เขาเลี้ยงไหม ก็เลี้ยงก็คงดีแต่ต้องมีเป็นของตัวเอง ความรู้สึกความคิดคุณนะ ตอนนี้แฮปปี้ จับที่ความรู้สึกแล้วจะเปิดไพ่ออกมา และสรุปมาก คือแฮปปี้ไม่ได้สับนะ คือมันขึ้นมา มันมี The Lover แต่มันตามด้วย10ดาบ และมันตามด้วยนี่ คือแล้วก็มีต่อต่อเรื่อยๆ โอเคเลย คือดูนะ สีภาพนี้คือเป็นรักที่จบไปแล้ว ความรักอันนี้มันเป็นความรักที่จบไปแล้ว และ มันมีคนที่เป็นเด็กกว่า อาจจะเป็น The Emperor ก็จริง แต่อาจจะมีลักษณะเป็นเด็กกว่าคุณเพราะคุณเป็น Queen ละ เด็กกว่าเนาะ อยากจะเข้ามาพุ่งทะยานมาหาเนี่ย Queen of Wands ก็คือ แปลว่าคุณมีลักษณะ ที่มีจิตใจดีมีเมตตา บางคนมีสัตว์เลี้ยง บางคนเลี้ยงหมาแมวจรหรืออะไรก็ได้ หรือว่า รักธรรมชาติ ชอบธรรมชาติเป็นผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบอ่อนโยน หรือคุณมีความอ่อนโยนอยู่ในตัวแต่ไม่อ่อนแอนะ <laughs> เพราะมันขึ้นมาว่าแบบมั่นคงแบบตั้งแต่แรกว่ารักแน่นมั่นคงรักที่จบไปแล้ว แน่นอน อะไรที่เคยขุ่นเคืองกันในอดีตหรือ มันไม่ได้สมหวังอยู่ดีก็จากกันเฉยๆอะไรเงี้ยได้หมดนะ มันมีคนคนหนึ่งเนี่ยแหละ ที่เขากำลังพยายามจะมาหาคุณ ยังไงก็เลเวลเด็กกว่าคุณนะ ช่วงวัยช่วงอายุ แต่ถ้าเกิดไม่เด็กก็ต้องหน้าเด็กกว่า หรือสลับอายุของทุกคนได้เลย อ่ะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไพ่จะบอกอะไรอีก อยู่ดีๆ มาค่ะ The Temperance แล้วก็มี หนึ่งด้วย คือตอนนี้เหมือนมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอะไร คุณอาจจะกลับมารักตัวเองมากๆแล้ว คุณคือคนที่รักตัวเองมากๆแล้ว หลังจากที่นี่ มีความสับสนมึนงง เป็น The High Priestess เธอมีความวิตกกังวลนะคะ เดี๋ยวคิดดี เดี๋ยวคิดร้าย เดี๋ยวพลังงานดี เดี๋ยวพลังงานไม่ดี ตอนนี้มันปรับเปลี่ยนพลังงานแล้ว มันเป็นช่วงที่คุณปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้ว หันมารักตัวเอง และส่วนเขาก็ อาจจะหันมาแล้วเพิ่งเห็นค่าของคุณและรักคุณจนล้นใจ แต่ก็ยังไม่ได้มีการบอกกันนะ มันเป็นภาพที่กำลังควบมา อาจจะยังไม่รู้ยังไม่ได้บอกกัน ในสถานะตรงนี้เนาะ มา ต่อไปเขาจะบอกอะไรต่อ มันเคยพยายามอะไรกันมาจนเจ็บเนื้อเจ็บตัวกัน น่าจะเป็นคุณนะคะ มันเคยจบจริงๆ ความพยายามที่คุณเคยพยายามมาแล้วมันดูไร้ค่าหรือมันแบบ มองแล้วมันเจ็บตัวมันแบบ มันไม่มีอะไรดีเลย วันนี้มันได้จบลงแล้ว คุณจะได้กลับมาทำอะไร เป็น the Fool แบบมีความพยายามเพื่อตัวเองแบบปล่อยเป็นอิสระ แต่ก่อนคุณต้องเคยดูแลประคบประหงมเขาแน่นอนหรือว่าดูแลดีเลี้ยงลูก ประหนึ่งมิตรสหายญาติสนิทอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ คุณต้องเคยพยายามอะไรมาสักอย่างในความสัมพันธ์นี้ แต่ วันนี้มันจบลงแล้ว จบจริงๆ คุณเลือกที่จะจบจริงๆนะ สำหรับที่แฮปปี้อ่านคือใครที่แบบยังรู้สึกคิดถึงคนเก่ามากๆก็มันก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าคุณยังมีห้วง The High Priestess ความคิดถึงแต่เลือกที่จะจบจากมา เพราะว่าสภาพตัวเองก็จะไม่ไหวแหละ แล้วดูแลแต่เขาแต่ไม่เคยมีใครมาหันมาดูแลจิตใจเราเลยอะไรเงี้ย น่าจะเป็นประมาณนั้น เขาไม่เคยหันมาดูแลคุณเลย หรือว่าให้แค่เศษเสี้ยวเล็กๆน้อยๆซึ่ง มันไม่เพียงพอในความสัมพันธ์หรอกเนาะ เพราะคนมันต้องอยู่ด้วยกันจริงๆ คุณเลยเลือกมานี่เลย The Fool Happy เป็นคนที่ชอบ เคยบอกแล้วว่าชอบ The Fool มากๆ The Fool คือสิ่งที่มันเป็นอิสระในชีวิต หน้าผาเป็นที่อย่างไงไม่รู้แต่ฉันไป แต่มันเป็นแสงสว่างแน่นอน เราไม่กลัว เราออกมาจากความสัมพันธ์เนาะ คิดถูกแล้วมา สร้างเมืองสร้างตัวอยากมั่นคงอยากรวยอยากสวยอยากรวยอยากลอยอยากรวย ถูกต้องแล้วมาเลย มาเป็นอิสระ ไพ่นี้แนะนำ วันนี้ขอแนะนำเลยนะ อิสระจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เนาะ จะอยู่ทำไมความสัมพันธ์ไม่ดีนะ เริ่มมั่นคงกันมาแล้วคนของคุณ เริ่มจะมั่นคง เริ่มนิ่ง เริ่มอยากจะกลับมาพยายาม คราวนี้พยายามตอนแรกของคุณ9ใช่ไหม9ไม้แต่เขาเจ็บตัวเขาอีก อ่ะ อันนี้เขา10ไม้ แต่เขาไม่ได้เจ็บตัวนะ แต่เขาก็ต้องแบกให้ได้ เขาต้องมั่นคงกว่านี้ ถ้าเกิดเขาไม่มั่นคง เขาจะไม่มีวันสมหวังกับคุณหรือคุณก็ ไม่เหมาะกับเขาค่ะ ศีลมันไม่เสมอกันศีลไม่ใช่หมายถึงศีล5ข้ออย่างเดียวนะ หมายถึง ชีวิตความเป็นอยู่หรือ ลักษณะการเอาใจใส่กัน การตอบกลับในความสัมพันธ์มันต้องเท่ากันเนาะ มันควรจะ มันไม่ได้เทียบที่มูลค่าเงินทองหรืออะไรมันเป็นความรู้สึก ถ้าเกิดเขายังเนี่ยเขาเริ่มมั่นคงเริ่มคิดเริ่มตระหนักแต่ว่าถ้าเกิดเขายังทำไม่ได้ก็ไม่มีสิทธิ์กลับมาในชีวิตคุณแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันขึ้น องค์ล้อโชคชะตาแล้วด้วยนะ Emperor เขายังแบกอีโก้เขาก็คือ ก็วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะปล่อยเขาเราก็เดินจากไปกลับไปนานแล้วด้วย อ่ะคราวนี้เขาจะคิดหนักคิดมากละ แต่ก่อนคุณเป็นแบบนี้ แฮปปี้รู้ มันถ้าเกิดผ่านสถานการณ์นี้มาไพ่มันบอกมาแล้วคือมันชัวร์แน่นอนมา <laughs> คุณเคยเป็นสถานการณ์นี้แล้วตอนนี้ก็เป็นตัวของเขาบ้าง เนาะ ยังหันหลังให้กันอยู่แล้วก็ได้จะมองจากทางระยะไกลอาจจะเป็นสื่อโซเชียลได้ อย่าพยายามเข้ามาแต่ว่าอีโก้ นะใช้ลูกโลกมองส่อง มันแบบเป็นคนที่อาจจะอยู่ทางไกลแล้วอยู่ห่างกันเพราะมันจากกันมาแล้วนะคะ อยากเข้ามาเหมือนกันแต่ก็ด้วยความที่มีอีโก้สูง คนนี้เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงออาจจะมีการจบก็คือจบไปเลยนะอันนี้เป็นไปได้อีกเคสหนึ่งก็คืออาจจะจบกันแล้วก็ส่องกันอยู่ระยะไกลๆอย่างนี้ไม่กล้ากลับมาค่ะ เพราะมันแตกหักกัน แตกหักไม่ค่อยดีนะที่มาอาจจะทะเลาะเงียบทะเลาะไม่เงียบอะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นอะไรที่จากกันไม่ค่อยดีค่ะ คนนี้เขาเป็นบุคลิกพยายามสร้างตัวอยู่คุณก็ไม่เช่นกันเนาะ มันน่าจะเป็นช่วงที่ ปล่อยกันออกไปเพื่อไปสร้างเนื้อสร้างตัวหรือไปโฟกัสชีวิตเพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วนิสัยยังเข้ากันไม่ได้หรือไม่ดี นิสัยไม่ดีพออะ judgment เดี๋ยวเรา ในสิ่งที่คนทั้งคู่ทำมาหมายถึงคุณและเขาถ้าเกิดคุณทำดีอะไรมามันก็จะประกาศสิ่งที่ดีของคุณ เขาทำอะไรที่ดีมาเขาประกาศสิ่งที่ดีของเขาคุณทำอะไรไม่ดีมามันก็ตามนั้นนั่นเป็นการพิพากษาอย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดเขามีความลับอะไรหรือทำอะไรไม่ดีกับคุณทำให้คุณต้องหันหลังมันก็พิพากษาเขาแล้วค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความสัมพันธ์นี้ ลงเอยกันยากแน่นอน ลงเอยกันแบบ ยากแน่นอนขอพูดคำนี้เลยเพราะ ออกมาเลยเฉลยเก้าถ้วยคนเจ้าสำราญ มีเสน่ห์ ไปเรื่อยไปทั่วทั้งคู่อยู่ได้ด้วยตัวเอง น่าจะเป็นทั้งคู่ทั้งคุณและเขา เขาอาจจะหนักกว่าคุณเนาะ เพราะลักษณะที่เด็กกว่าคุณอาจจะมีความมั่นคงกว่าอ้อโอเคเลย เขาเป็นแบบนี้คุณเป็นเก้าเหรียญ มันเป็นอะไรที่อีกคนนึงอยู่ในโลกแบบ เขาเรียกอะไรนะ โลกแบบ แฟตอะ อยู่ใน กล้องในแฟตเลยหมายถึงว่าแต่อีกคนอยู่ชมนกชมไม้ธรรมชาติแบบมีชีวิตส่วนตัว introvert กับ extrovert มาเจอกันเนาะ <laughs> ก็บันเทิงมันเป็นความแตกต่างที่ ถ้าเกิดมีการรอคอยได้มันลงตัวเพราะมันเป็น ความสัมพันธ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> บอกได้เลย มันเลยจะยากหน่อย ตอนนี้ก็มีคนสร้างตัวจากคุณและเขาด้วย มีพันธนาการผูกกันแน่นอน มันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมันเหมือนต้องไปสร้างมันก่อน เพื่อความมั่นคง โอเค แฮปปี้จบละ เขามีความรักให้คุณแน่นอน เป็น King of Cup นะ คือคนคนนี้มีความรักให้แน่นอน แต่ ความสัมพันธ์มันมีปัญหาค่ะ จากที่อ่านแล้วมันเป็นความสัมพันธ์เนี่ยที่มันหลายคนวุ่นวาย เมื่อกี้แฮปปี้เปิดเพิ่มมันต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากๆเนาะ มันต่อมาเรื่อยๆเลยนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีตัวเลือกด้วย พอเปิดต่ออยากขยายต่อ เนื่องจากมีคนหนึ่งเป็น ดาวโดดเด่นบนฟากฟ้ามากเลย หรือคุณก็ได้ อีกคนนึงก็ เก็บตัวคือมิดเลยเนาะ ต่างกันมากๆอ่ะ คือต่างกันได้อีก ก็เลยอยากบอกทุกคนว่าไปโฟกัสชีวิตตัวเองก่อน พลังงานมันน่าจะต่อๆกันมาเหมือนกันว่าให้ไปทำตัวเองให้ดี สร้างเนื้อสร้างตัว ทำงานหาเงินเนาะ ส่วนเขาก็เช่นกัน ดูแล้วเขาก็เป็นเจ้าสำราญ อาจจะเห็น ชีวิตเขาผ่านโลกโซเชียล หรือเขาก็เห็นคุณ คุณอาจจะเห็นเขาแบบสนุกแฮปปี้ดีด่า มีความสุขก็ปล่อยเขาค่ะ ไม่ต้องไปคิดว่าทำไม ทำไม ทำไม อย่าไปทำไมคนอย่างนี้ เขา จะคิดได้ก็ต่อเมื่อเขาเติบโตขึ้น ต้องปล่อยเขาไปตามทางค่ะ คุณก็ไปตามทางของเขา วันหนึ่ง Wheel of Fortune กำหนดแล้วว่ามันได้ก็คือได้ หรือไม่ก็ คุณไม่อยากรอคนนี้ก็มีคู่คนอื่นได้ค่ะ แฮปปี้ไม่ได้บอกให้เจาะจงว่าต้องรอคอยใครตลอดชีวิตเนาะ เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง แต่ถามว่ามั่นคงไหม อันเนี้ยมั่นคงในอนาคต ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ ดูแล้วจะนานเพราะเป็นโชคชะตาและการขัดเกลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาแล้วเพื่อมาเรียนรู้ การเรียนรู้มันต้องนานอยู่แล้วเนาะ ก็นี้ก็มาแค่นี้นะ ขอทุกคนคิดดีทำดีพูดดี ไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตัวเอง แล้ววันนี้มันเกี่ยวกับความรัก รักตัวเองมากๆก่อนเนาะ ก่อนที่จะรักคนอื่นเป็นต้องรักตัวเอง ก็ขอให้โชคดีทางการเงินการงานและความรักนะคะ สวัสดีค่ะ